สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่กลางสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนธันวาคมขออภัยนับของเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ราคามันสำปะหลังประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์ 2569 กันนะครับก็เป็นข้อมูลราคาจากสมาคมที่เกี่ยวข้องและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้ง ราคา ที่ภาพรวมโรงแป้งแจ้งราคามานะครับ ก็สำหรับส.เกษตรวันหยุดได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ช่วงนี้เรามีราคาโปรโมชั่นพิเศษจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับปกติ1ซองฉีดได้10ไร่นะครับ1ซองฉีดได้สูงสุด10ไร่ ซองละ500บาทนะครับลดราคาเหลือแค่159บาทนะครับ สั่ง2ซองขึ้นไปฟรีค่าส่งแล้วก็ สั่งตั้งแต่5ซองขึ้นไปเหลือแค่700บาทนะครับขอพนับ ราคารวม5ซองเหลือ700บาทนะครับ10ซอง 1,350 บาท ก็ย้ำว่า1ซองใช้ได้ประมาณสูงสุดถึง10ไร่นะครับ ฮอร์โมนส.เกษตรคืออะไรนะครับเป็นฮอร์โมนช่วย เร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มันสำปะหลังกับอ้อย1ซองผสมน้ำอย่างเดียวนะครับฉีดได้สูงสุดถึง10ไร่ มีส่วนผสมพิเศษสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มแล้วก็กรดฮิวมิก ท่านผู้ชมที่มีพื้นที่เพาะปลูกน้อย7วันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับฉีดได้บ่อยเว้นระยะห่างประมาณ7วันก็จะเห็นผลตั้งแต่ช่วง7วันแรกนะครับจะเขียวขึ้นทันตาเห็นแล้วก็จะเห็นการแตกตัวแตกกิ่งแตกยอดอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ไม่มีฝนตกนะครับเราไม่สามารถจะใส่ปุ๋ยทางดินได้สามารถที่จะใช้ฮอร์โมนตัวนี้เร่งการเจริญเติบโตเพื่อให้พืชเอาชนะวัชพืชได้นะครับก็จะลดต้นทุนในการกำจัดวัชพืชได้ มากขึ้น ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมที่กำลังหา น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์มัน ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะครับในการแช่ท่อนพันธุ์มันทิ้งไว้ก่อนที่จะปลูกก็จะทำให้เขาแตกตาแตกกิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่สนใจสามารถสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรสั่งซื้อได้จาก 098 650 3896 นะครับเป็นเน้นบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนส.เกษตรนะครับส.เกษตรโดยส.เกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคามันสำปะหลังนะครับราคาข้อมูลอัปเดตราคาจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยประจำสัปดาห์ที่3เดือน กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ในส่วนของราคาแป้งมันสำปะหลังยังราคาคงที่นะครับทั้งราคาภายในประเทศและก็ราคาส่งออก สัปดาห์นี้เทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาแรงถึง10 สตางค์ สัปดาห์นี้ก็ราคายังเท่าเดิมนะครับ14บาท40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ราคาส่งออกอยู่ที่490เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ เป็นข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทย ในขณะที่สมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยราคายังอัปเดตอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ 25% 2บาท30ถึง2บาท85นะครับราคาหัวมันสด มันเส้น6บาท40ถึง6บาท50นะครับราคาภายในประเทศหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วขึ้นมาแรงนะครับ ในส่วนของ ราคาส่งออก220ถึง225เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ในขณะที่แป้งมันนะครับแป้งมัน ราคากำลังค่อยๆไต่ขึ้นมาเพื่อให้เท่ากับในส่วนของสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ ซึ่งถ้ามาดู ราคาจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยก็จะเห็นนะครับตั้งแต่ช่วง ต้นเดือน มกราคมที่ผ่านมา โดยสตาร์ทราคาส่งออกนะครับ480เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ก่อนที่ในช่วงประมาณสัปดาห์ที่2ถึงสัปดาห์ที่3ของเดือนกุมภาพันธ์ ราคาส่งออกอยู่ที่490เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับ ในขณะที่ ราคาภายในประเทศหลังจากขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ก็กลับมาคงที่นะครับ14บาท40 สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นราคาภายในประเทศนะครับซึ่งถ้าเทียบกับในช่วงปลายปี 268 ก็ราคาขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ จากช่วงประมาณเดือนตุลา13 บาทกว่านะครับ13บาท40 13บาท45พอมาช่วงเดือนกุมภาก็ขึ้นมา14บาท40ขึ้นมาบาทกว่านะครับในส่วนของราคาภายในประเทศในขณะที่ราคาส่งออกก็จาก450เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันขึ้นมา490เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันขึ้นมาสูงนะครับขึ้นมาถึงประมาณ40เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของราคาส่งออก แล้วก็มีข้อมูลราคาล่าสุดนะครับข้อมูลราคาจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับในส่วนของราคา มันสำปะหลัง หัวมันสดนะครับก็อ้างอิง ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเชื้อแป้ง 25% 2บาท30ถึง2บาท85 สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา6บาท25ถึง6บาท60 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ คลังสินค้าจังหวัดชลบุรี6บาท60 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาแป้งมันสำปะหลังนะครับแป้งมันคลังสินค้ากทมและปริมณฑล14บาท40นะครับ ถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เหมือนกับมันเส้นขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ในส่วนของมันเส้นขยับขึ้นมานะครับดูจากข้อมูล เทียบกับข้อมูลของสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะ6.40 บาทถึง6.50 บาท พอวันนี้กรมการค้าภายใน6.25 บาทถึง6.60 บาท สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็แม็กซิมัมสูงสุดถึง6.60 บาท สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นราคาที่จังหวัด ชลบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลราคาจากสมาคมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ถ้ามาดูราคาสูงสุดตอนนี้นะครับก็ราคายังคงนิ่งอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ โรงแป้งของบริษัท ชัยภูมิสตาร์ท 30% รับซื้ออยู่3.35 บาท สตางค์ต่อกิโลกรัม ในขณะที่ 25% นะครับรับซื้ออยู่ที่2.85 บาท สตางค์ต่อกิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังคงสูงสุดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิที่เหลือนะครับที่เหลือภาพรวมของโรงแป้งที่ผ่านมา ราคาก็เริ่มที่จะมีการขยับปรับขึ้นในบางพื้นที่นะครับ ราคาเริ่มมีการขยับปรับขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นมากนะครับสาเหตุที่มันสำปะหลังปรับราคาขึ้นช่วงนี้เนื่องจากของมีน้อย ทำให้โรงแป้งบางโรงเริ่มที่จะดันราคาเพื่อที่จะดึงแป้งเข้าโรงงานนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทยนะครับข้อมูลสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ